สวัสดีครับ สวัสดีชาว Facebook แล้วก็ Social Cam นะครับ วันนี้เราจะมาทำเมนูน้ำพริกปลาทูกันนะครับ ส่วนผสมก็มีดังนี้นะครับ นี่จะเป็นปลาทูนึ่งนะครับ แล้วก็นำมาทอดนะครับ แกะเอาแต่เนื้อนะครับ แล้วก็มะนาวครับผม ในนี้นะครับก็จะมีพริกนะครับ กระเทียมหอมแดงนะครับ อันนี้คั่วเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาแล้วก็น้ำตาลปี๊บนะครับ ขั้นตอนแรกก็ง่ายมากใส่ทุกอย่างลงไปนะครับ ตามนี้นะครับ แล้วก็โขลกให้แหลกนะครับ ครับเราก็ตำพริกละเอียดเรียบร้อยแล้ว เราก็ใส่ปลาทูลงไปนะครับ ก็ ตำพอให้เข้ากันนะครับ นี่ตอนนี้น่ากินมาก ตอนนี้นะครับก็เข้ากันดีแล้วครับ วันนี้ พ่อโควิจะทำเป็นน้ำพริกปลาทูแบบแห้งนะครับ ก็ตักมันพักไว้ก่อนนะครับ ตักพักไว้ ทีนี้เราก็ มาปรุงรสกันนะครับ ด้วยน้ำตาลปี๊บนะครับ น้ำปลานะครับ ปลาทูเรามีความเค็มอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องใส่น้ำปลาเยอะใส่มะนาวลงไป ถ้าใครจะชอบแบบเปียกเหมือนน้ำพริกธรรมดาก็ใส่น้ำอุ่นเพิ่มลงไปนะครับ นี่แต่ว่าทำเป็นแบบแห้งนะครับ อร่อยดีเหมือนกัน ละลายให้เข้ากันนะครับ นี่นะครับก็ส่วนผสมของน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ ใส่ ส่วนที่เราตักไปพักไว้เมื่อกี้นะครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน แค่นี้เอง อันนี้จะเป็นน้ำพริกปลาทูแบบแห้งของเรานะครับ หอมแล้ว ก็ตามด้วย นี้จะเป็นผักชีไทยกับผักชีฝรั่งนะครับ ใส่ลงไป แค่นี้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปจัดใส่จานกันครับ เมนูน้ำพริกปลาทูแห้งนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่น่ารับประทานมาก ทานกับผักสดผักลวกนะครับ ผักต่างๆ แล้วแต่ความชอบเลยนะครับ ผัก โอเค ยังไงอย่าลืมติดตามกันนะครับ รับรองว่าเมนูที่นำเสนอไปถูกใจแน่ลองทำดูนะครับ บ๊ายบาย